สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรามา แทรกกันนิดนึงนะ เพราะว่ามี Black Market หรือว่าตลาดมืดเข้ามา แล้วก็มาตั้งแต่วันที่ 3 มีนาแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายนะฮะ ตอนนี้ผมก็ต้อง รีบมาทำณวันสุดท้ายนะวันสุดท้ายจริงๆนะ ก็ช่วงนี้ก็ยังมืดอยู่เลยนะครับ แล้วก็จะมาเปิดให้ดูด้วยนะ เพราะว่ามันมี เป็นกิจกรรมอันสุดท้ายนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่3เนี่ยมันจะมีรถเข้ามาทุกๆวันนะวันหนึ่งประมาณคัน2คันเข้ามาให้เลือก ซึ่งมันก็จะมีเวลาจำกัดอยู่แค่ประมาณ8ชั่วโมง แต่ว่าใครที่พลาดไปก็คือพลาดไปเลย บางคันก็คือไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเลย แต่วันสุดท้ายนี้มันจะรวมรถมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดในเว็บไซต์กันก่อนนิดหนึ่งนะครับ จากในเว็บไซต์นะฮะตลาดมืด 2021 นะเตรียมพร้อมรับข้อเสนอสุดเจ๋งนะครับ ก็จะมีไอ้เจ้าหมอนี่นะ ซึ่งมันบอกว่าเอาที่อ่านนะก็คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นเจ้าของนะ เจ้าของคลังรถถังทั้งหลายนะครับ คือคุณไม่ต้องไปซื้อผ่านตัวกลางแล้ว มาซื้อผ่านเขาได้เลยนะครับ เขาก็จะมีรถในคลังเนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคุณเนี่ยต้องซื้อกุญแจนะ ดอกนี้ดอกหนึ่งราคา 5,000 ทองนะ ซึ่งตีราคาออกมาเป็นเงินก็ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ 600 กว่าบาทเพื่อที่จะปลดล็อกคลังโกดังลับนะครับ คลังลับโกดังลับเนี่ยแหละ แล้วก็ในโกดังลับเนี่ยเขาก็จะมีรถให้ ตามนี้นะฮะ พาหนะในคลังสินค้าลับนะครับ ก็จะ โอเค เริ่มจากนี่นะฮะ Bulldog ครับ Black Bulldog นะฮะ Black Bulldog Tier 8 NM เป็น Medium Tank นะครับ แล้วก็ FCM 36 คันนี้เป็น TD Tier 3 ของฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มี Type 59 Go ด้วยนะฮะ อยู่ในคลังด้วย Sexton 1 ครับ แล้วก็ 183 Panzer คัมWZ Alpine Tiger นะครับ T34 Back นะมีโอ้โหว่ากันเยอะแยะมากมายนะครับ เอาเล็งที่ของแพงๆ ของแรๆแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น IS6 Black นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ Ford 155 ด้วยนะครับ คันนี้ก็เพิ่งจะ ประมูลกันไป แป๊บเดียวหายเกลี้ยงนะครับ แล้วก็ Tier 8 ก็จะเป็นCaernarvon AX นะครับ แล้วก็ลังเซน C แล้วก็จะมี Chrysler ซึ่งพวกนี้มันก็ธรรมดานะ ธรรมดานะ ดูมีคันนี้อีกคันหนึ่งก็คือจะเป็น EBR 75 FL10 นะครับ ก็น่าสนใจอีกคันหนึ่งเป็นแรเหมือนกัน แต่ว่าที่น่าสนใจที่สุดก็คงจะเป็น Type 59G นะครับ Type 59 Go เนี่ยแหละคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ Ford 155 นะครับ แต่คราวนี้กติกามันคือยังไงนะฮะ กติกาคือว่าคุณต้องซื้อไอ้เนี่ย กุญแจก่อนนะ 5,000 เพื่อที่จะปลดล็อกนะปลดล็อกคลังเขาก่อนนะครับพอเปิดคลังได้แล้วเนี่ยเขาจะส่งรถมาให้โดยสุ่มนะครับ สุ่มเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับ ก่อนอื่นนะเราเข้าไปที่ตลาดมืดกันก่อนนะครับก็เข้าทางนี้ก็ได้นะรถนะ มันจะมีรถกับอีกาสีดำนะครับขั้นแรกนะฮะเขาถามว่าคุณหาผมเจอได้ไงคุณมาได้ด้วยตัวเองหรือมีใครช่วยคุณเอาเถอะเดี๋ยวไปบอกตะโลนว่าผมกำลังเอาของของผมเอาของของเขามาขายที่นี่ <laughs> คือไอ้นี่แบล็กเมย์งั้นเหรอโอเคผมจะเข้าร่วมนะฮะเข้าร่วมปุ๊บมันก็จะมีเวลานะครับมีเวลาคือตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อกุญแจนะผมมีทองอยู่ประมาณ 11,000 นะครับแล้วก็ มันต้องใช้ 5,000 นะครับก็พอนะครับก็จัดเลยแล้วกันนะซื้อนะครับ กดเลยฮะซื้อตรงนี้นะครับ นี่มีให้มีให้ดูด้วยนะว่าสินค้าในโกดังลับมีอะไรบ้างกดดูสักหน่อยนะครับก็ตามนี้ตามที่เราดูเมื่อกี้นะฟอร์ส155นะครับ ไท 59G นะครับเป็นเป้าหมายของเราของผมแล้ว <laughs> ของผมแล้วกันนะของผมแล้วกันมันจะคุ้มหน่อยนะครับกดซื้อกุญแจก่อนเลย มาแล้วครับกุญแจครับ ซื้อแล้วฮะรับทราบครับ คราวนี้แหละ ที่เราจะ เปิดโกดังแล้วเพราะว่าเรามีกุญแจแล้วนะครับกุญแจดอกนี้เปิดโกดังตรงนี้นะครับมันจะมีช่องให้ตรงเนี้ยทั้งหมด5ช่องนะหลังจากเปิดไปแล้วเนี่ย ก็คือเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะส่งรถมาเลย1คันโดยสุ่มแต่ว่ามันจะไม่ส่งรถที่อยู่ ในคลังที่ผมมีนะ ออกได้ไหม อยากออกไปเดินเล่นหน่อยไหมลองกลับมาอีก ทีตอน 17 นาฬิกาถ้าไม่งั้นผมจะเอาพาหนะไม่ออกดีกว่างั้นไม่ออกดีกว่า <laughs> ผมกะจะออกไปดูรถให้ไงว่าผมมีเยอะแค่ไหนผมก็มีเยอะพอสมควรแหละแต่ว่ารถ tier 3 tier อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ค่อยสะสมอยู่แล้วนะครับก็เขาก็จะส่งรถมาโดยที่จะไม่ซ้ำกับรถที่เรามีนะครับแต่ว่า เปิดดูเลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นกันไปนะเปิดครับ คันละโอ้โห โอ้โหรถในตำนานมาเลย BTSV คันแรกนะคือส่งมาอย่างเงี้ยถ้าคุณจะเอาเนี่ยเอาได้เลยกดรับได้เลยคุณไม่ต้องเสียอะไรแล้วเพราะคุณเสียทองไปแล้ว 5,000 เป็นค่าเปิดแล้วก็รับรถไปเลยเพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่พอใจเนี่ยคุณบอกให้เขาส่งอีกชุดหนึ่งมาก็ได้ ส่งมาทั้งหมดเนี่ยได้5ชุดแต่เวลารับเนี่ยรับได้คันเดียวเท่านั้นนะครับรับได้คันเดียวใน5ใน1ใน5เนี่ย คุณเลือกได้แค่คันเดียว แต่ในการส่งครั้งต่อไปคุณต้องเสียเงินนะครับครั้งแรกที่จะให้เขาส่งมาให้ก็คือ 900,000 นะฮะ 900,000 ผมก็ไม่แน่ใจว่าตังค์ผมจะพอหรือเปล่านะครับตังค์ผมจะพอว่าส่งมาครับลองดูฮะลองดูครับ โอ้โห น่าประทับใจ <laughs> น่าประทับใจ Panzer Kampf 4 Hydrostat โอ้โหเป็น tier 5ที่ <laughs> ส่งมาทำไม แล้วตอนนี้ผมเหลืออยู่ 200,000 ตังค์ไม่มีเอาแล้วเอาแล้วเอาออกไปต้องเสียตังค์ คือให้เขาส่งมาอีกอ่ะมันต้องใช้ตังค์ 1,150,000 ซึ่งเมื่อกี้มัน900,000ถูกปะมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ ผมออกไปได้ไหม ผมไม่แน่ใจว่ากดออกเนี่ยอยากจะออกไปลงรถเนี่ยไป ยังไม่ออกแล้วกันเอาเป็นว่ายังไม่ออกแล้วกันนะ เอาคันต่อมาดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมมีทองอยู่นะ ผมมีทองอยู่ ซื้อทองซื้อเงินไปก่อน เพื่อที่จะแลกเอารถคันที่3มาดูสักหน่อยดิ คันนี้เอามาทำไมคันนี้ผมมีแล้วนี่ มันส่งมาซ้ำทำไมอ่ะ เฮ้ยผมมีแล้ว1357 GF หรือว่ายังไม่มีวะ หรือว่าเป็น1357เฉยๆวะ ผมจำไม่ได้ว่าในโรงรถผมเป็น1357เฉยๆหรือว่า GF มันมีตัว GF กับตัวที่มันไม่ GF คือมันต่างกัน <laughs> คือระบบมันต่างกันจริงๆนะ เอาแล้วไง tier 8ยังไม่เห็นแค่ tier 8ยังไม่เห็นนะ357 <laughs> มึงมาคันแรก tier 3คันที่2 tier 5คันที่3 tier 7อย่างนี้เหรอ ส่งมาอีกชุดเอาตังพอไหมเนี่ย 3,500 รออะไรอะฮะ รออะไรนะครับ ไปดิครับ โอ้โห นี่ ใจคอเฮ้ย คันนี้ก็มีแล้ว เฮ้ย ยังไม่มีนี่ว่ะโอ้โหดูมันทำ คือคันนี้ผมมีเป็น อะไรนะ มันชื่ออะไรอ่ะ มันมีลายของมันอ่ะผมลืมชื่อ แต่มันไม่ใช่ black แต่ถ้ามันเป็น black เนี่ยมันเป็น black มันเป็นสีดำเนี่ยมันจะชื่อชวัตแพนเซอร์58แต่ว่าผมอ่ะเป็นไอ้นั่นแหละผมลืมชื่อจริงๆว่ะ แล้วตอนนี้ตังค์ไม่พอนะฮะ ตังค์ไม่พอ ผมต้องออกไปหาอะไรขายก่อนน่ะแล้วผมถึงจะเข้ามาแล้วผมเดี๋ยวขอออกลองดูแล้วกันนะครับ กลับมาอีกทีตอน5 โมง ก็มันจะหมด5 โมงอยู่ ไม่งั้นออกลองออกดูนะฮะ ลองออกแล้วเข้าไปดู เอ้าก็เข้าได้นี่ว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปขายของแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปเปิดอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมไปขายของมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ 2.2 ล้านแล้วเอาไว้ไปเปิดคันสุดท้ายแต่ผมจะให้ดูว่านี่ไงผมมี MX 1357 นะครับแต่ตัวเมื่อกี้มันเป็น GF มันต่างกันนะมันต่างกันตรงลายก็จริงแต่ว่าระบบมันจับว่ามันเป็นคนละคันกันมันก็ถือว่ามันไม่ซ้ำโอ้โห ก็แสบพอสมควรนะครับส่วนอีกคันหนึ่งที่ผมบอกว่าผมมีแล้วก็คือ Panzer Mut อยู่ไหนเอ่ย แพนเซอร์มุดนี่แพนเซอร์มุดนะคันนี้เป็นแพนเซอร์มุด แต่คันนั้นน่ะมันเป็นคือจริงๆแล้วมันคือรถถังคันเดียวกันแต่ว่า คันนี้เอาจริงๆนะในเกมอ่ะมีอยู่ทั้งหมด3คันก็คือ Panzer 58คือเป็น Panzer คันนี้ไม่มีลายอะไรเลยนะครับเราก็มาใส่ลายเองส่วนคันนี้ Panzer 58 มุดเนี่ยมันจะมีลายหมี นะส่วนในตลาดมืดเนี่ยมันจะเป็นชวาร์ต Panzer 58ซึ่งมันคือ Panzer มันคือ Panzer 58 สีดำ มันต่างกันตรงแค่ลายแค่นั้นแต่ระบบมันจับว่าคนละคันกันโอ้โหแสบจริงนะแสบจริงเรากลับไปที่ Black Market นะกลับไปที่เดิมนะแล้วก็มาลุ้นคันสุดท้าย มันต้องมีอะไรที่มันดีกว่านี้นะดีกว่าไอ้อะไรที่แบบมัน ผมจะเอามาทำไมวะ เสียไปเยอะเหมือนกันนะเอาจริงนะเมื่อกี้เท่าไหร่ 900,000 1 ล้าน 1 1 ล้าน 4 ล้าน 1กับ 900,000ก็2 ล้านถูกไหม2 ล้านก็เป็น ล้าน 4ก็เป็น3 ล้าน 4 3 ล้าน 4 3 ล้าน 4 4 ล้าน 5 ล้านทั้งหมด5 ล้านนะครับถ้าเปิดทั้งหมดแบบผมเนี่ยผมเปิดอีกล้าน 6เนี่ยล้าน 6 5 แสนเนี่ยไอ้ล้าน 6 5 หมื่นเนี่ยก็จะเป็น5 ล้านกว่า พร้อมกับทองอีก5,000นะ5,000แต่ว่าทองที่ผมหมดแล้วผมเอาทองไปแปลงเป็นเงินที่เอามาตรงนี้ไง เป็นเงิน5 ล้าน กับทองอีก 5,000 นะสำหรับ Black Market ตลาดมืดรอบสุดท้าย เดี๋ยวลองดูนะฮะลองดูนะว่าจะเกลือหรือเปล่านะโอ้โหเอาไป คนดูชอบอยู่แล้วนะเห็นผมเกลืออย่างเงี้ยนะ ฮะ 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 <laughs> อะไรเนี่ย ให้ที่5เนี่ยนะ โอ้โห5 ล้านกับ 5,000 ทอง เลือกไม่ถูก เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห ได้อีกไหมอะ ไม่ได้แล้วอะ โอ้โห เอาครับเอาครับคือ มีน้องๆเขาก็บางคนหลายคนเลยแหละเขาก็แบบได้ โอ้โหไทย59โกกันมาแบบ เฮ้ย อะไรวะนิกกี้ดวงกุด <laughs> โอเคผมยังไม่เลือกแล้วกันนะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรนะ คือเลือกยากนะเลือกยากมาก ดีๆทั้งนั้น <laughs> ดีๆทั้งนั้นนะคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันว่า จะให้เลือกอะไรดีนะครับ โอ้โห tier 3 BTSV รถหายากมากนะรถหายากมาก ไฮโดรสแตทเอา MX 1357 GF โอ้โหลาย GF นี่แลสุดๆนะ ชวาร์แพนเซอร์58แพนเซอร์คัม 5/4 โอ้โหโอเค อ่ะ วันนี้ก็จะจบกันแบบเศร้าๆเกลือๆอีกเหมือนเดิมนะใครที่เปิดได้ตรงนี้นะคุ้มๆเนี่ยเอามาให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะวันนี้ ขอลาไปก่อนครับไม่ไหวจริงครับขอบคุณครับบ๊ายบาย